แทมแทมแทม ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินไหมติดไหมติดเนาะโอเคก็นี่เราจะขอมาพูดถึงเรื่องอ่าพี่เลี้ยงผักหวานป่านะทุกคนนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการปลูกผักหวานป่านะ ก็คือระบบรากของผักหวานป่าเนี่ย ในช่วงหนึ่งถึงสามปีแรกเขาจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้เองนะไม่ใช่ว่าเราได้ไปแล้วไปชำไว้เกิดต้นแบบนี้แล้ว เอาไปปลูกกลางแดดเลย เออมันติดแล้วเดี๋ยวไปปลูกแม่งเลยตอนนี้เลย <laughs> ไปแกะปลูก แดดเปรี้ยงๆ หรือไม่ก็โล่งโจ้งเนาะโล่งโจ้งไม่มีไม่มีแบบไม่มีพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงหมายถึงต้นไม้ที่ ที่โตแล้วหยั่งรากในดินได้ดีแล้วนะ ก็ ไม่แนะนำก็คือจะเป็นกล้วยเพราะว่ากล้วยอาจจะฉ่ำน้ำถ้าเป็นฤดูฝนน่ะจะทำให้รากเน่าเออที่เหลือจะเป็นต้นผลไม้ต้นอะไรมะม่วงอะไรก็ได้ที่ที่ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะทุกคนนะเน้นย้ำว่าไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะก็คือแต่ส่วนตัวแล้วอ่ะจะเน้นพืชตระกูลถั่วที่โตเร็วโตเร็วอ่า กระจายรากได้เร็วอย่างเช่นชะอม ทุกคน แล้วก็ต้นแคอยู่ทางนู้นข้างหลังนู่น แคอยู่ข้างหลังเนาะแค ก็จะมีอีกตะขบเนาะมีต้นตะขบแล้วก็มะขามเทศนะถ้าใครสะดวกตะขบเดี๋ยวเดี๋ยวตะขบเดี๋ยวจะพาดูให้โมเดลตะขบเรา โตก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาดูว่าเออใช้ตะขบเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าแบบไหนแต่ตอนนี้เราที่ที่โตแล้วนะที่มีให้ดูก็คือต้นชะอม ที่ชัดเจนที่สุดนะนี่เห็นไหมนี่คือต้นผักหวานนะทุกคนนี่ ผักหวาน วับนี่ นี่คือชะอม มันอยู่เงาเดียวกันเลยทุกคนนี่ เงาเดียวกันเลยอ่ะคราวนี้มาขึ้นมา มาตอบคำถามว่าทำไมต้องมีพืชพี่เลี้ยง พืชพี่เลี้ยงจะช่วย ประคองรากให้ผักหวานป่าหากินเองได้รากที่ลงไปเนี่ยมันหากินเองไม่ได้นะเพื่อนมันหากินเองไม่ได้เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันออกมาได้ถึงขนาดนี้แล้วถือว่ามันแบบโคตรเก่งแล้วแต่ถ้ามันไปมากกว่านี้แล้วพอสารอาหารในนี้หมดแล้วมันจะอดตายแล้วอดตายแล้วมันก็จะแห้งตายไปกิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยชำติดแล้วเนี่ยมันก็จะขาดใจตายไปเองต้องบอกแบบนี้เออ ฉะนั้นระบบรากเนี่ย เวลาเขาเขามีพืชพืชพี่เลี้ยงใช่ไหมว่าพืชพี่เลี้ยงทำหน้าที่อะไรก็คือ เขารากเขาลงไปเขาจะไปผูกรากกัน อันเนี้ยมันจะเป็นมันจะไปเป็นตุ่มเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันเริ่มหาพืชพี่เลี้ยงแล้วเนี่ยอืมไปปุ๊บถ้ามันไปเจอรากชะอมใช่ไหมที่เราปลูกไว้หรือว่าต้นอื่นๆที่เราจะใช้เป็นพี่เลี้ยงนะไปปุ๊บไอ้ตัวนี้มันจะไปจุ๊บ เข้าใจไหมแบบ อย่างเงี้ย <laughs> เห็นให้ชัดนะคือมันจะไปจุ๊บ จุ๊บอย่างนี้เลยเป็นปมเออแต่เดี๋ยวจะจะหา จำไม่ได้เดี๋ยวจะหาไอ้เอ่อเขาเรียกอะไรตารางไอ้นั่นอะที่ที่รากตอนนั้นนะที่เราทำไว้นะ
อืม ใช่ ๆ
เออเอาเอาขึ้นมาให้ดูอีกทีว่าทำไมเออมันจะไปจุ๊บข้างๆจุ๊บข้างๆรากเห็นชัดได้ไหมไปปุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บแล้วก็ขอกินเออขอกินจากรากของพืชพี่เลี้ยงนั่นแหละจะทำให้เขาโตเร็วเมื่อไหร่ที่เขาจุ๊บรากได้เยอะเออเขาออกไปแตกไปสองเส้นสามเส้นนะมีพวกนี้ เขาก็จะกระจายกันไปขอจุ๊บทีจุ๊บคนนั้นจิ๊บจุ๊บตรงนั้นทีจุ๊บตรงนี้ทีเออจะทำให้เขาเจริญเติบโตต่อไปได้นะต้องบอกงี้ ไปจนถึงเวลาระยะเวลา เจ็ดแปด ปีฉะนั้นพี่เลี้ยงที่เราใช้ต้องมีอายุยืนไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ปีเนาะก็เลยจะเป็นตะขบยักษ์เอ้ยไม่ใช่ตะขบยักษ์
ตะขบ ยัง
ตะขบตะขบบ้านเนี่ยตะขบบ้านใช่ไหมเขาเรียกตะขบบ้านปะวะ
อา ใช่ตะขบ
นั่นแหละอ่า มะขามเทศ
แค่อา
มะขามเทศอาจจะอายุยืนเออยืนเลยก็ได้ไม่เป็นไร
ใช่เออ อืม
แล้วก็เป็นชะอมชะอมเนี้ยเจ็ดแปดปีก็อาจจะแบบ
แค่
ตายเออก็มีแค่แค่ก็อยู่ได้เจ็ดแปดปี
ใช่ ใช่
แหละแล้วเป็น สามอย่างสี่อย่างที่เราแนะนำมาเนี่ยคือจะเป็นพืชตระกูลถั่วคืออย่างรากได้เร็วแตกรากได้เร็วแล้วโตเร็วคนก็จะทำให้ผักหวานป่าโตเร็วไปด้วย เออ ถึงแนะนำนะ และ อย่าขาดเด็ดขาดนะพืชพี่เลี้ยงต้องย้ำอีกทีหลายคนขาดความเข้าใจตรงนี้ว่าปลูกแล้วไม่เป็นปลูกแล้วไม่ตายคือเอ้ยปลูกแล้วไม่ไม่ไม่รอดปลูกแล้ว ทำไมมันปลูกกี่รอบก็ไม่ติด เออทำไมไม่เกิดนี่คือระบบรากของผักหวานป่านะคุณเรามาอธิบายความสำคัญของพืชพี่เลี้ยงวันนี้นะเออ อ่ะตามนี้แหละไปเตรียมพืชพี่เลี้ยงแล้วก็กลับมาสั่งกิ่งตอนไปปลูกนะโอเคนะแค่นี้ <laughs> บ๊ายบาย